เราไปติดตามการแข่งขันไตรกีฬาที่จังหวัดสงขลากันค่ะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้มีการเปิดการแข่งขันสงขลาไตรกีฬา มุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ สร้างรายได้ทางเศรษฐกิจในพื้นที่หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายค่ะ โดยเช้าวันนี้นะคะที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์ วงเวียนคนอ่านหนังสืออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ นายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดงานการแข่งขันสงขลาไตรกีฬา โดยมีนายจรูญแก้วมุกดากุลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา นายพันนภพอุ่นเสียม ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรภาครัฐและเอกชน รวมไปถึงมีนักกีฬาเข้าร่วมค่ะ
จังหวัดสงขลาโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาดำเนินการจัดการแข่งขันสงขลาไตรกีฬาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลาหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คลี่คลายซึ่งจังหวัดสงขลาได้รับประกาศให้เป็นเมืองกีฬาหรือสงขลาสปอร์ตซิตี้พร้อมทั้งส่งเสริมและพัฒนากีฬาอย่างเป็นระบบทั้งกีฬาขั้นพื้นฐานกีฬามวลชนกีฬาสู่ความเป็นเลิศและกีฬาอาชีพ สำหรับการแข่งขันไตรกีฬามีการแข่งขัน สาม ประเภท คือ ว่ายน้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ปั่นจักรยาน ยี่สิบ กิโลเมตร วิ่ง ห้า กิโลเมตร โดยมีนักกีฬาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบ คนครับ